สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้อง ทุกๆคนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ออกมาส่งลูกไปเรียนรอดอ ตอนนี้กำลังกลับแล้วกำลังกลับบ้าน กำลังขับรถกลับบ้าน มื้อนี้มีแดดครับแดดออกแต่เช้าเลยครับ แดดออกแต่เช้าเลยแดดออกแต่เช้าเลยครับ แดดออกแต่เช้าเลย บรรยากาศดีครับ เช้านี้บรรยากาศดี เป็นจั่งใดน้อเพื่อนๆพี่น้องทุกคน สบายดีกันบ่ครับ อยู่ดีมีแรงกันเด้อเนาะ พี่น้อง เพื่อนๆชาวเรียว ชาว Facebook ชาว YouTube เนาะครับเนาะ อยู่ดีมีแรงกัน เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็ ให้ได้ปังๆเด้อครับเด้อ อยู่ดีมีแรงกัน ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่เดินทางกลับบ้าน ใกล้สิฮอดบ้านแล้วล่ะ รถก็โล่งครับ รถลาก็บ่ค่อยติดดอก รถโล่ง เพราะว่ามันยังเช้าอยู่เนาะ ช่วงนี้ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งครับ แต่ถ้าแปดโมงไปก็สิเริ่มติดแล้ว แต่เขตทางนี้มันเป็น เขตชนบทครับทางมาบ้านผมเนี่ยครับเป็นเขตชนบท เขตชนบทต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัด ในเขตไอ้ปริมณฑลต่างจังหวัดนะครับ อยู่ ติดกับกรุงเทพนั่นล่ะ ผมก็อยู่เขตจังหวัดนครปฐมครับ เขตจังหวัดนครปฐม ก็บ่ห่างจากกรุงเทพปานใดดอก แต่ก็เป็นเขตต่างจังหวัดนั่นแหละ บอกง่ายๆคือเขตชนบท เป็นเขตชนบททางภาคกลางนะครับ ดูบรรยากาศ คือจั่งกับภาคอีสานบ้านเราล่ะครับคล้ายๆกัน นะครับเนาะ นี่ก็เดี๋ยวใกล้สิฮอดบ้านแล้วเนาะครับเนาะก็ ขอบคุณหลายๆครับมาพูดมาคุยมาทักทายกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเทื่อหน้าค่อยทักทายพูดคุยกันใหม่ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงนะครับเด้อพี่น้องชาว YouTube พี่น้อง ชาวเลี้ยวชาว Facebook นะครับ ทางเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน จั่งใดก็ซอย ติดตาม กดไลค์กดแชร์ กับผมด้วยครับเด้อทาง Facebook นะครับ Facebook วีรพลสุคนธนะ ส่วนทาง YouTube ก็ แอ๊ดคอมพิวเตอร์ครับก็เข้าไป กดไลค์กดแชร์ ติดตามกันด้วยครับเด้อ เพราะว่าก็จะมีคลิปลงไปเรื่อยแล้วครับ ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ